สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะผมซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่าเกาะแห่งโชคชะตาโดยเนื้อหาที่เราได้ในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้เพิ่มมากขึ้นแต่สำหรับใครที่สนใจหนังสือ One Piece นะครับก็สามารถไปเลือกซื้อได้ที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายได้เลยครับผมย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อนเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึซึ่งในตอนนั้นได้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นหาหาดีแล้วหรือยังโดนมาลอนที่รับหน้าที่คุ้มกันเมื่อคืนโดนฆ่าตายไปแล้วโดนมาลอนปกป้องเธอไว้ไม่ได้หรอเป็นไปไม่ได้ฝีมือใครกันแน่ซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าดอนมาลอนนั้นถูกสังหารนอนกองอยู่ที่พื้นซึ่งเมื่อร็อกได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็โมโหเป็นอย่างมากว่าไงนะส่วนด้านนิวเกตนี่ก็ตกใจเช่นกันเฮ้อแช็กกี้ของพวกเราถูกลักพาตัวไปแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นไม่มีเบาะแสใดๆหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยเหล่าโจรสลัดต่างแตกตื่นและตัวสั่นด้วยความโกรธแค้นขอให้ปลอดภัยที่เธอแช็กกี้ซึ่งข่าวนี้มันได้แพร่กระจายไปทั่วท้องทะเลหลังจากที่โรเจอร์ได้อ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับข่าวที่แช็กกี้นั้นถูกลักพาตัวเขานั้นก็โมโหเป็นอย่างมากล็อกไอ้เวรเอ้ยมัวทำอะไรอยู่วะแบบนี้ต้องตื้มให้และส่วนทางด้านเลลี่หลังจากที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เขานั้นก็ทำหน้าตาเศร้าๆแช็กกี้เหล่าผู้คนจมดิ่งสู่ความสิ้นหวังรอยยิ้มเลือนหายไปจากใบหน้าว่ากันว่าเศรษฐกิจโลกถึงกับหยุดชะงักไปหลายสัปดาห์เลยทีเดียวแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เกาะก็อดวันเลหนึ่งปีหลังเกิดเหตุเวสต์บลูก็อดวันเลซึ่งกาลิงได้เดินทางมาที่นี่และมาหาผู้หญิงผมแดงที่มีลูกแฝดนั้นกาลิงดีใจจังเลยฉันเชื่อนะว่าคุณต้องกลับมาแน่แล้วเธอนั้นก็ได้หันไปมองลูกๆของเธอนี่ท่านพ่อของลูกไงแชมล็อกแชงซึ่งเมื่อกาลิงเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็ได้ยิ้มออกมาฝาแฝดหรือน่ารักจริงๆผู้หญิงคนนั้นก็ได้ตอบกลับไปค่ะลูกๆของคุณไงล่ะได้โปรดมาใช้ชีวิตที่เกาะนี้กับฉันซึ่งกาลิงนั้นก็ได้ตอบกลับไปไม่ล่ะถ้าจะอยู่ด้วยกันก็คงไม่ใช่ที่นี่หรอกเพราะเกาะนี้กำลังจะหายไปจากโลกนี้แล้วซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเธอนี่ก็มีท่าทีตกใจเอ๊ะแล้วกาลิงนั้นก็ได้พูดต่อฉันตัดสินใจแล้วว่าภรรยาที่คู่ควรกับฉันคือใครและออเดอร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าชนะการประลองครั้งนี้ฉันก็จะได้นางมาครองซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นผู้หญิงผมแดงนั้นก็มีท่าทีตกใจการประลองเหรอซึ่งในตอนนี้นะครับได้มีเรือรบจำนวนมากกำลังมุ่งมายังเกาะก็อดวันเลแต่ทว่าทันใดนั้นเองกาลิงก็ได้ใช้ดาบนั้นแทงไปที่ผู้หญิงผมแดงคนนั้นจนลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นส่วนเด็กแฝดทั้งสองคนนั้นต่างก็พากันร้องไห้ออกมาอู้แห เงี้ยอ้ว แล้วกาลิงก็ได้เอาแมลงโทรสารขึ้นมาเพื่อออกคำสั่งเริ่มเตรียมการได้ซึ่งพวกทหารเรือนั้นต่างก็ตอบรับครับยกพลขึ้นบกส่วนพวกชาวเมืองนั้นต่างก็พากันตกใจเรือรบของรัฐบาลโลกหรือใช่ทั้งเกาะโดนล้อมไว้หมดแล้วมีอาชญากรคดีร้ายแรงอยู่ที่เกาะนี้หรือไงรีบพาเด็กๆเข้าบ้านแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับพวกทหารเรือนั้นต่างพากันวิ่งเข้าไปในเกาะส่วนกาลิงนั้นก็ได้ออกคำสั่งใช้แต่กระสุนยาสลบเท่านั้นคนที่ขัดขืนให้จับกุมทั้งอย่างนั้นเลยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ทหารเรือคนหนึ่งซึ่งเขานั้นกำลังสงสัยเกี่ยวกับปฏิบัติการในครั้งนี้นาวาตรีปฏิบัติการครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ซึ่งนาวาตรีคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาก็ซ้อมรบไงเล่าอย่าถามซอกแซกให้มันมากเจ้าทหารใหม่ซึ่งทหารใหม่คนนี้ก็ยังคาใจก็เลยพูดขึ้นแต่ว่าซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นนาวาตรีก็มีท่าที่โมโหเฮ้ยไอ้หนูอวดดีนี่มันใครวะหัวหน้าหมวดซึ่งเมื่อได้ยินที่ถามหัวหน้าหมวดนั้นก็เลยเข้ามารายงานขออภัยอย่างสูงครับผมอบรมไม่ดีเองส่วนพวกชาวเมืองไม่เห็นพวกทหารเรือพวกเขานั้นต่างก็พากันงงนี่พวกเธอเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ว่าทันใดนั้นเองชาวเมืองคนนั้นก็ได้ถูกกระสุนยาสลบนั้นยิงจนลงไปนอนกองอยู่กับพื้นซึ่งเมื่อชาวเมืองเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจร้องกรีดลั่นออกมากรีดซึ่งนี่เป็นฝีมือของพวกทหารเรืออย่าขัดขืนเราไม่ทำอะไรพวกคุณหรอกซึ่งเมื่อพวกชาวเมืองเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจแล้วรีบวิ่งหนีแตกตื่นออกมาหนีแล้วพวกมันไล่จับทุกคนเลยทำไมกันส่วนทหารใหม่คนนั้นเขานั้นก็ยังคาใจกับปฏิบัติการครั้งนี้ดูยังไงพวกนั้นก็แค่ใช้พลเมืองธรรมดาชัดๆเลยนะส่วนทางด้านหัวหน้าหมวดนั้นก็เลยหันไปตวาดเข้าเลิกคิดอะไรไม่เข้าเรื่องได้แล้วความคิดส่วนตัวมีแต่จะเกะกะเจตจำนงแห่งกองทัพเปล่าๆตั้งสมาธิกับการทำภารกิจให้ลุล่วงซะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นทหารใหม่คนนั้นเขานั้นก็กำลังเล็งปืนไปที่ชาวเมืองแต่ก็คิดอยู่ภายในใจไม่เป็นไรเราแค่ใช้กระสุนยาสลบไม่ได้ฆ่าใครสักหน่อยโทษทีนะยอมให้จับแต่โดยดีเถอะแล้วฉันจะไม่ยิงซึ่งในตอนนี้นะครับพวกชาวเมืองได้วิ่งมาทางทหารใหม่คนนี้มีเรื่องอะไรไม่รู้ล่ะแต่เราจะออกจากเกาะนี้หลีกไปซะซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นทหารใหม่คนนี้ก็ได้ยิงปืนยาสลบไปที่พวกชาวเมืองและปรากฏว่าทหารใหม่คนนี้คือมังกี้ดีดราก้อนภายหลังเป็นผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพคณะปฏิวัติและเป็นพ่อของลูฟี่แล้วจากนั้นดราก้อนก็ได้ยินเสียงประกาศสวมหน้ากากเร็วเริ่มใช้กระสุนแก๊สยาสลบแล้วแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เรือคุมขังนักโทษของกองทัพเรือซึ่งอยู่ระหว่างการขนส่งทาสซึ่งพวกเขากำลังมุ่งหน้ามายังเกาะก็อดวันเลซึ่งเรือลำนี้ก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนออกมาอยู่เรื่อยๆตีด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 ปี๊บตีดแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องโดยสารซึ่งทหารเรือคนหนึ่งนั้นจับผิดสังเกตอะไรได้เหมือนเขารู้สึกว่าจะมีคนอยู่แถวนี้เฮ้อเหมือนมีใครอยู่เลยแฮะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องคุมขังซึ่งจินนี่นั้นได้วิ่งเข้ามาหาอีวานครอปลูกพี่ซึ่งอีวานครอปนี่ก็มีท่าที่ดีใจ จินนี่ดีจริงๆที่ปลอดภัยส่วนจินนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปไปได้สวยเลยล่ะที่เหลือก็แค่รอนักค้าข้อมูลมารับสัญญาณไปเท่านั้นเองส่วนพวกทาสคนอื่นๆนั้นก็ได้พูดขึ้นหนวกหูจริงพวกแกนี่คงไม่ได้ทำอะไรไม่เข้าเรื่องหรอกนะเดี๋ยวพวกเราก็เจ็บตัวไปด้วยหรอกซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นอีวานคอปนี่ก็โมโหขึ้นมาในทันทีเจ็บตัวเหรอเจ้าโง่เอ้ยเดี๋ยวเราก็จะตายกันหมดแล้วอย่าไม่เคยสงสัยเลยว่าเรือลำนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกอย่าคิดเชียวล่ะว่าคนที่ไม่รู้จักดิ้นรนเพื่อตัวเองจะโชคดีมีชีวิตรอดตลอดไปได้อย่าดูถูกปาฏิหาริย์ให้มันมากนะซึ่งเมื่อจินนี่เห็นอีวานคอปนั้นกำลังโมโหเธอนั้นก็เลยรีบเข้ามาห้ามลูกพี่ส่วนในฝั่งของคูมะที่กำลังนั่งมองดูอีวานคอปนั้นโมโหเขานั้นก็ได้ยิ้มออกมาทาสบางคนนี่ก็ใจสู้ดีเหมือนกันแฮะพวกทหารเรือนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาพวกทาสอาละวาดใหญ่แล้วแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่หน่วยข่าวกองไซเฟอร์โพมีข่าวที่น่าเหลือเชื่อหรอคราวนี้อะไรอีกล่ะซึ่งในตอนนั้นมอร์แกนประธานวารสารเศรษฐกิจโลกเขานั้นได้มาเสนอข้อตกลงกับพวกไซเฟอร์โพอย่ามาทำไขซื้อเลยนะพวกนายเองก็ต้องจับสัญญาณนั้นได้แหงอยู่แล้วเอาเอาเงินมาซะถ้าไม่อยากให้ฉันเอาไปพูดก็จ่ายค่าปิดปากมาซะดีๆซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นพวกไซเฟอร์โพนี่ก็ได้พูดขึ้นหนังสือพิมพ์บ้านนอกของเด็กขี้โม้อย่างแกจะมีฝีมือรวบรวมข้อมูลขนาดนั้นได้ยังไงเดี๋ยวก็ลบให้หายไปซะหรอกซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นมอร์แกนนี่ก็ได้หัวเราะออกมาคู่ว่าฮ่าฮ่าแน่จริงก็ลองดูแซ่ในระหว่างที่เผชิญหน้ากับพวกไซเฟอร์โพเขานั้นก็พูดอยู่ภายในใจยังไงฉันก็ปล่อยข้อมูลให้เกาะโจรสลัดอยู่แล้วล่ะนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึหลังจากที่พวกโจรสลัดนั้นได้รู้ข้อมูลการมีอยู่ของแช็กกี้จากมอร์แกนพวกเขานั้นก็มีท่าทีดีใจแช็กกี้ยังมีชีวิตอยู่จริงเหรอวะเฮ้ยโล่งอกไปทีตอนนี้อยู่ที่ไหนก็อดวันเล่ที่ไหนกันฟะนั่นส่วนทางด้านหวังจือเมื่อได้รับข้อมูลนี้เข้ามาเขานั้นก็มีท่าที่เหงื่อตกฟังดูแม่งๆนะแหล่งข้อมูลเชื่อถือได้แน่เหรอส่วนทางด้านสตุตซี่นั้นก็ได้พูดขึ้นข้างในกองทัพเรือดูหวั่นไหวกันพอดูข่าวนี้ไม่ผิดแน่ส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดล็อกคนอื่นๆพวกเขาเนี่ยต่างก็พากันโวกเวกโวยวายกลายเป็นของรางวัลในเกมของพวกเผ่ามังกรฟ้าเหรอแปลว่าคนที่ลักพาตัวแช็กกี้ไปก็คือพวกรัฐบาลสินะบัดซบเอ้ยแช็กกี้จังส่วนนิวเกตนั้นก็ได้พูดขึ้นเกมล่ามนุษย์ของเผ่ามังกรฟ้านึกว่าเป็นข่าวลือซะอีกส่วนทางด้านลินลินนั้นก็ได้พูดขึ้นรางวัลมีผลปีศาจด้วยนะไคโดแกอยากได้อยู่เลยใช่ไหมล่ะเมื่อได้ยินที่พูดไคโดนี่ก็ได้ถามขึ้นมีพลังพิเศษอะไรบ้างส่วนทางด้านลินลินเธอนั้นก็นึกอยู่ภายในใจเหมาะจะเอามาให้ลูกฉันเลยส่วนทางด้านสตอนเซนเขานั้นก็ได้พูดขึ้นคงไม่ใช่กับดักหรอกนะส่วนทางด้านล็อกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นหุบปากใครปอดแหกก็รออยู่ที่เกาะนี้ไปเถอะไปกันเลยมุ่งหน้าสู่ก็อดวันเลได้แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เมื่อได้รู้ข่าวนี้พวกเขานี่ก็มีท่าทีโมโห กาบันไอ้ก๊อตวันเลนี่มันอยู่ที่ไหนกาบันนั้นก็ได้ตอบกลับไปไม่ไกลก็จริงแต่ยังไปทันอยู่ซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นโรเจอร์นี่ก็ได้ยิ้มออกมาก็คงต้องไปแล้วสินะพวกแกทั้งหลายซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นพวกเลลี่พวกเขานี่ก็มีท่าทีฮึดสู้ขึ้นมาของมันแน่อยู่แล้วแล้วโรเจอร์นั้นก็ได้พูดต่อล็อกก็เคลื่อนไหวแล้วเหรออย่าให้มันแซงไปได้ล่ะช่างเหลือเชื่อนักที่ข้อมูลลับเพียงไม่กี่คำจะกระตุ้นผู้เหี้ยมหาญทั่วท้องทะเลได้ถึงขนาดนี้ส่วนทางด้านกราฟเมื่อรู้ว่าโรเจอร์จะไปที่นั่นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจใครจะไปนึกล่ะว่าโรเจอร์จะเคลื่อนไหวด้วยแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกฟะจะไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เรือของกลุ่มโจรสลัดล็อกที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะก็อดวันเลซึ่งในระหว่างทางพวกเขานั้นได้เจอกับเรือรบของพวกเผ่าคนยักษ์เรือของเผ่าคนยักษ์นี่หว่าไม่ต้องไปสนจมมันทิ้งเลยเดี๋ยวก่อนอะไรฟะอย่าห้ามกันสิล็อกซึ่งเรือลำนี้ก็คือเรือของฮาลานนั่นเองล็อกก็เลยเข้ามาคุยกับฮาลานฮาลานนั้นก็เลยพูดขึ้นข้าได้รับคำสั่งให้มาหยุดกลุ่มโจรสลัดที่จะลุ่มหลงจนสติหลุดเพราะผู้หญิงคนเดียวล็อกหากพวกเราสู้เต็มกำลังละก็จะจมเรือจิ๋วนั่นมันก็ง่ายนิดเดียวเห็นเรือที่อยู่ไกลๆนั่นหรือเปล่านั่นคือเรือรัฐบาลที่จับตาดูเราอยู่ซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นล็อกนี่ก็เลยพูดสวนกลับไปสรุปคือแกมาสั่งสมความชอบเพื่อจะเข้าร่วมกับรัฐบาลเหรอดูถูกเราเกินไปแล้วน่ะเจ้าราชาโตแต่ตัวแถมยังยอมให้รัฐบาลมานั่งสบายใจเฉิบข้างสังเวียนเพื่อดูพวกเราบทขยี้กันเองด้วยสินะเพราะยังไงแกมันก็แค่คนบ้าที่คิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนเอลบัฟได้เท่านั้นแหละขอคุยกันแค่สองคนหน่อยได้ไหมแล้วล็อกกับฮาลานก็ได้ออกมานั่งดื่มกันสองคนคงได้ยินมาแล้วสินะว่าพวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนและคิดจะทำอะไรที่นั่นฟังให้ดีนี่คือเรื่องที่ฉันจะบอกแกคนเดียวเท่านั้นแม้แต่ลูกเรือตัวเองฉันก็ยังไม่เคยคิดจะบอกเลยส่วนพวกทหารคนยักษ์ก็มองดูพวกเขาคุยกันอยู่ไกลๆพระราชาคุยอะไรกับมันนะส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดล็อกก็มีท่าทีหงุดหงิดซึ่งขวานเงินนี่ก็ได้พูดขึ้นไอ้บ้านี่โอ้เออยู่ได้ส่วนทางด้านชิกิเขานี่ก็มีท่าทีโมโหระหว่างที่มัวคุยกันนี่แช็กกี้ของฉันก็กำลังรอให้เราไปช่วยอยู่นะเฮ้ยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่ล็อกซึ่งเขานี่ก็ได้พูดขึ้นตัวจริงของฉันมีนามสกุลลับอยู่เดวี่ดีซีเบรกซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นฮาลานนี่ก็มีท่าทีตกใจไม่ใช่ล็อกหรอกเหรอล็อกนั้นก็เลยตอบกลับไปมันคือนามของตระกูลที่รัฐบาลโลกอยากลบทิ้งมาตลอดตระกูลผู้สืบสายเลือดจากโจรสลัดในตำนานเดวี่ดีโจนพวกเราแผ่ขยายอิทธิพลในโลกมืดจนยังมีชีวิตรอดอย่างลับๆมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายที่เมื่อสองปีก่อนลูกของฉันดันคลอดออกมาดูโลกเพื่อป้องกันไม่ให้เมียกับลูกได้รับอันตรายหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันฉันจึงส่งทั้งสองคนไปที่บ้านเกิดตัวเองและบอกให้พึ่งพาตระกูลเดวี่ได้เลยเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นฮาลานนี่ก็เลยพูดขึ้นอย่างนี้นี่เองที่บ้านเกิดนั้นมีทั้งลูกเมียและเครือญาติร่วมสายเลือดของเจ้าอยู่แล้วเอาจุดอ่อนแอแบบนั้นมาบอกข้าทำไมกันล็อกนั้นก็เลยพูดต่อ บ้านเกิดของฉันคือก็อดวันเลเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นฮาลานนี่ก็มีท่าทีตกใจงั้นรัฐบาลโลกก็จงใจทำแบบนี้เพื่อล่อเจ้าไปล็อกนั้นก็ได้พูดต่อไม่หรอกเกาะนั้นมีเผ่ามังกรฟ้ารวมกันอยู่เพียบเลยนะพวกมันไม่มีทางอยากให้ฉันไปที่นั่นอยู่แล้วนี่ก็เป็นการคำนวณผิดพลาดของฝั่งนั้นเหมือนกันฉันเองก็รู้สึกเหมือนโดนดึงตัวไปที่นั่นเลยเหมือนโชคชะตากำลังนำพาทุกอย่างมาเจอกันไม่มีผิดการชิงตัวแช็กกี้ไปคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเจ้าพวกนั้นส่วนตัวฉันขอแค่ช่วยลูกเมียให้หนีไปได้ก็พอแล้วคราวนี้โชคคงไม่เข้าข้างฉันแล้ววะฮาลานมาช่วยกันหน่อยเถอะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นฮาลานนี่ก็ตอบปฏิเสธในทันทีขอปฏิเสธข้าจะจมพวกเจ้าที่นี่ซะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นล็อกนี่ก็เลยพูดสวนกลับไปเอางั้นเหรอก็สวยแซ่แต่ทว่าทันใดนั้นเองฮาลานนั้นกลับออกคำสั่งพวกทหารคนยักษ์อย่าตอบโต้พวกมันนะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นพวกคนยักษ์นี่ต่างก็พากันตกใจเฮ้อซึ่งพวกกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับได้โจมตีไปที่เรือรบของฮาลานจนเกิดไฟลุกไหม้ไอ้ขี้ขลาดเอ้ยเรื่องนี้อาจเชื่อได้ยากแต่ทุกๆสามปีพวกเผ่ามังกรฟ้าจะเลือกประเทศที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐบาลโลกและมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มาเกาะหนึ่งและจัดเกมล่ามนุษย์เพื่อสังหารชนพื้นเมืองทิ้งจนหมดแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับไปที่เกาะก๊อตวันเลซึ่งชาวเมืองนั้นต่างพากันร้องไห้ออกมาช่วยด้วยคนเราปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่วันเกิดเหตุคดีก๊อตวันเลซึ่งในตอนนี้พวกเผ่ามังกรฟ้าได้เอาตัวแช็กกี้นั้นออกมาเอาล่ะถัดจากผลปีศาจสุดหายากที่กล่าวไปแล้วเชิญพบกับรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดของการประลองคราวนี้ได้เลยครับเธอมาจากเกาะสตรีซึ่งมีอยู่จริงในครามเวลที่แกนไลน์ครองตำแหน่งจักรพรรดิรุ่นก่อนและมีชื่อลือลั่นในฐานะสาวงามอันดับหนึ่งของโลกนามของเธอก็คือชาคุยาคุจะตั้งเป็นภรรยาหรือใช้เป็นทาสก็แล้วแต่ใจท่านปรารถนาซึ่งเมื่อได้ยินที่พิธีกรพูดพวกเผ่ามังกรฟ้านี่ต่างก็พากันส่งเสียงดีใจโว้วงดงามที่สุดจะเอาจะเอาแล้วพิธีกรนั้นก็ได้พูดต่อหลังจากได้ตัวมาทางเราได้ดูแลนางอย่างดีไม่ให้มีรอยตำหนิแม้แต่น้อยเป็นของชั้นหนึ่งแท้ๆเลยครับแล้วพวกมังกรฟ้านี่ก็ได้พูดขึ้นสุดยอดสมเมิร์ชนะให้ได้แล้วเอาหล่อนมาให้ตระกูลเซฟเพิร์ดซักซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นซอมเมิร์ดนี่ก็เลยพูดขึ้นพูดอะไรบ้าๆถ้าได้มาก็ต้องเป็นทาสส่วนตัวฉันสิฟะส่วนกาลิงนี่ก็ได้พูดขึ้นนั่นนะภรรยาฉันเลิกฝันไปได้เลยซอมเมอร์สส่วนภาคีอัศวินเทพอีกคนเขานั้นก็ได้หันไปพูดกับกุนโกกุนโกถ้ามีเธออยู่ด้วยแล้วก็ศึกระหว่างตระกูลรอบนี้เราอาจได้ถ้วยก็ได้นะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ดราก้อนซึ่งเขานั้นได้ไปยังห้องแห่งหนึ่งและได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังบาดเจ็บขอร้องละช่วยพา ลูกๆของฉันหนีไปจากเกาะนี้ทีอย่าให้มันเอาตัวไปได้แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ทีสซึ่งในตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่สองขวบมานี่สิจ๊ะทีสไม่เป็นไรหรอกลูกต้องมีชีวิตรอดไปให้ได้นะซึ่งทีสกับแม่นะครับได้ถูกใส่กุญแจมือและถูกจับขังเอาไว้แล้วเสียงพิธีกรก็ได้ประกาศลั่นไปทั่วทั้งเกาะและกระต่ายระดับ super rare คราวนี้นอกจากเด็กเผ่าบัคคเนียแล้วยังมีอีกกลุ่มที่ชนชั้นสูงของโลกทุกท่านย่อมรู้จักดีหลังผ่านมาแปดร้อยปีในที่สุดพวกเราก็ค้นพบพวกมันจนได้ตระกูลเดวี่นั่นเองครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าล็อกนั้นคือลูกหลานของเดวี่ดีโจนก็คือโจรสลัดในตำนานแล้วที่ล็อกมาที่เกาะก็อดวัลเลก็เพื่อที่จะช่วยลูกเมียดูๆแล้วล็อกนี่ก็คนดีนะส่วนเนื้อหาหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะผมก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ